ตู่ไพวงษ์ช่วย สงกรานต์ล้อ แมท ภีรนีย เรียกได้ว่าหายสงสัยกันสักทีสำหรับสาวแมท แมทภีรนีย์ได้ออก ยืนยัน เลิก สงกรานต์แล้ว โดยแมทบอกว่า เลิกแล้วค่ะ ขอบคุณครอบครัวเตชะณรงค์ที่ออกมาปกป้อง ขอบคุณพ่อไพวงษ์ที่ไม่อยากให้ใครมองแมทไม่ดี ที่ไม่ออกมายอมรับตอนแรกเพราะสถานการณ์ตอนนั้นเปราะบาง ยืนยันกับไฮโซพกเป็นแค่พี่น้อง ไม่มีอะไรจริงๆตามข่าว ไม่เสียใจและก็ไม่เสียดายในความสัมพันธ์ครั้งนี้พี่สงกรานต์คือฮีโร่สำหรับแมทในหลายๆอย่าง ที่ออกมาพูดวันนี้เพราะมีงานค่ะ วลี อย่าเกิดก็เปิดมา ที่โพสต์มันเป็นดวงที่ทำให้ไวรัลตลอดเวลา จังหวะแมทชอบเป็นแบบนี้ทุกที ไม่เกี่ยวกับประเด็น ภาษามาลายูหรือภาษามาเลน้ำแดง เห็นข่าวแล้ว ข่าวกลบแมทมากอย่าให้กลบแมทนะ แมทไม่รู้ detail เรื่องรักใหม่ ให้ถามพี่เขา เพราะมุมมองมือที่สามของแมทกับพี่เขาอาจไม่เหมือนกันหรือเปล่า ที่ผ่านมาทุกคนอาจจะเข้าใจว่าแมทไม่มีงาน ไปอยู่ที่นั่นให้พี่สงกรานต์เลี้ยง แมทขอปกป้องตัวเองนะคะ ว่าแมทไปอยู่ที่นั่นไม่เคยได้เงินเดือน ร้านไอศกรีมแมทก็มีส่วนร่วม แมทเองก็ทิ้งงานละครไปเหมือนกัน เพราะแมทไปอยู่ตรงไหนก็เดินทางมาเล่นละครลำบากก็เลยไม่รับ ไปต่างประเทศไปเยี่ยมคุณพ่อ ไม่ได้ไปพักใจ ไปหาคุณพ่อเพราะจะกลับมาเล่นละครแล้วกับคุณพกแค่บังเอิญเจอกัน ไปกับใครเอ่ย แมทกับพี่พกไม่มีอะไรสุดๆไปเลย แมทเองก็เจ้าอารมณ์ ออกมาโดยที่ไม่คาดคิด เพราะไม่คาดคิดว่าออกมาแล้วจะออกเลย หัวเราะ แต่แมทเลือกแล้วว่าเป็นความสุขของเราก็เลยออกมา พี่เขาก็ล้อ คุณป้า ตู่ไพวงษ์ก็โทรมาล้อ แต่เราค่อยๆคิดทบทวนตัวเราแล้วว่าแบบนี้ตัวเราโอเคแล้วจริงๆ ถ้าจะมีคนซ้ำเติม แมทโอเค แมทรับมาตลอด และจะรับตลอดไป